โอ๊ย บ่เป็นผู้ใด
ว่าแม่นผู้ใด
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ อ้ายคำมอด พรขุนเดชมา
จ้า
จับมือแหน่อ้าย
บ่ ทันได้แต่งหน้าอยู่
โอ้ย แต่งบ่แต่งก็ส่ำกันนั่นล่ะอ้ายเอ้ย
เออแต่งบ่แต่งก็คือเก่าแต่ง
เออก็คือเก่านี่ล่ะก็ยังคือเก่าอยู่
ใส่ชุดนี่เขาก็สิบ่ว่างูเหลือมขึ้นฮ้านเด้ว่าเนี่ย
โอ้ย รออยู่ รออยู่ แม่นทาแป้งหน่อยนึงกับ
ท่าอยู่น้องน้องมันสิท่าให้อยู่
เอาน้องก็คือเฒ่าแล้วอ้ายคือบ่ทันได้เฒ่านำน้องบัดทีนี้
ไว้บ่เฒ่าหัวมันเด้
เอา คือ
ผู้ใดสิมายอมเฒ่าเจ้าของจักเทื่อเนาะ
โอ้ย
52เหรอ
52 น้องสิไป40แล้วเบิ่งหน้าน้องในเปียงนั่นนี่
แม่น โอ้ยบ่เฒ่าดอกผู้ใดว่าน้องวิเฒ่าจักเทื่อ
<laughs> แม่นบ่ป๊าดอ้ายข่อยบ่เห็นการใส่ชุดนักร้องโดนแล้วมื้อยังรออยู่ยังรออยู่มีแต่คนคิดฮอด
เอางามขึ้นตัวล่ะน้องวิก็ได้
เอาติ
อีหลี
แม่นบ่แม็ก
แม่น
อ้ายเลาเว้าอีหลีเนาะเออเลาเว้าอีหลี
เอาเว้าอีหลีโอ้ย
<laughs> ใครอยู่หมู่ทางข้างบ่ได้สอดเสียงออกมานี่
เพิ่นก็เว้าเล่นซื่อนี่ล่ะ
<laughs> เอ
เพิ่นเว้าเล่น
อเว้าเล่น
เอาเว้าอีหลีน้องมันงามขึ้นนะ
อ้ายเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้นั่น
ตอนนี้ก็รับเชิญงานทั่วไป
อ๋อ ตอนนี้เริ่มรับเชิญแล้วแม่นบ่อ้าย
เออ รับเชิญแล้ว
อืม
งานแมคโครก็คือสิพักไว้ก่อนบ่ไหว
บ่ไหวแล้ว เมื่อยแล้วห่วยเราก็ใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ต่อเสียงมันมากับเราแหมอ้ายเออ
เอาเพิ่นก็วางซั่นล่ะหลวงพ่อเพิ่นท้วงอยู่เพิ่นว่าอย่าไปหาขุดท่ออันแม่ธรณีนั่นว่าซั่น
เออ
ไปขุดแม่เจ้าของมันบ่นั่นดอก
เออ
เขาให้มาทางด้านให้ไปหากินทางลมว่าซั่น
ปลอดภัย
เออ
คำว่าลมก็คือ ลมปราณเฮาที่ว่าเฮาใช้เสียงนี่นะ
จ้ะ จ้ะอ้าย
อย่าไปขุดแม่ธรณีมันบ่ดีว่าซั่น
อ๋อ
มันก็สิแม่นความเพิ่นตัวเพราะว่าเวลาพี่ไปขุดไสพี่บ่ได้ขออนุญาตแม่
บ่ถามคนเนาะ
อ๋อ
ธรณี คือขุดเลย
อ๋อค่ะ
บอกแต่เจ้าที่เจ้าทางบ่ได้บอกแม่ธรณีแหม
จ้ะ
ย้ายเพิ่นนะ
อ๋อ
ก็เลยถูก กินเรียบเลยอันผู้รับเหมา
เนี่ย
เฮ็ดงานบ่ได้เงินเนาะ
อืม นี่ล่ะเราก็มาใช้พรบัดทีนี้
ก็เลยสิมาอาศัยเงินกระต่าหมากผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ล่ะ
พร จ้ะ
จ้างหาจ้างสิบก็ว่าไปแล้วก็
จ้ะ
เฮ็ดวงน้อยๆพอได้รับงานเพิ่น
อ๋อ มีวงพร้อม วงหยังเกาะอ้าย
ไอ้วิ่งว่าวแบน
วิ่งเว้าแบนด์ เป็นในลักษณะแบบ
เออ รับงานบุญงานบวชงานกุศลต่างๆราคาแบบบ่หนักกระเป๋า
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออบ่ได้ไปเทียบวงใหญ่วงโตเขาดอก
เออ พอได้ไปเนาะอ้ายเนาะ
แม่นราคาคุยกันได้
อืมเราสามารถติดต่อ
พอได้ไป
อั่น อ้ายได้ทางใดน้อ
ก็เข้าไปในเพจเลยเพจ
เพจ
ไอ้วิ่งเพจยายมอดนั่นแหละเพจ
อ่า
ยายคำมอดพรคุณเดชแล้วก็วงเล็บยายมอดน่ะเพจ
ค่ะ ติดทางเฟซบุ๊กเนาะอ้ายเนาะหรือว่ามีเบอร์โทรศัพท์บ่
เออหรือว่าสิเฟซบุ๊กเจ้าของก็คำมอสพรขุนเดชสอเสือสะกดเด้อบ่แม่นดอเด็กเด้
เออ
ใช้สอเสือสะกดมันจังจะขึ้นมา
จ้ะ
เฟซมันหลายบ่รู้เฟซไผเป็นเฟซไผเฟซปลอมก็มีไหม
โอ้ เฟซปลอมก็มีเนาะ
เออ
นี่ล่ะอ้ายโอ้จะแม่นคิดฮอดเวลาอ้ายใส่สูทใส่หยังนี่
เออ แม่นนั่นดำ
ได้ยินเสียงเพลงวิ่งเว้าขึ้นมันแม่นอ้ายเลยบัดทีนี้
เออมันแม่นอ้ายกูบ่น้อว่าติ
แม่นบัดนี้พรเฮาพรขุนเดชพรพ่อพรแม่เฮาให้มาแล้วเฮาได้เสียงมาแล้วบัดนี้
แม่น
เฮาถิ้มเฮาปาบ่ได้ดอกอ้ายเอ้ย
อ้ายก็สิได้มาเริ่มต้นใหม่เด้บ่แม่นเริ่มต้นนับ1
จ้า
2เด้เริ่มต้นจากศูนย์เด้บัดนี้
จ้า อ๋อ
โอ้ยข้อยก็ว่าสิเศร้า
แน่
ถือลอตเตอรี่เศร้าก็บ่ถือ
โอ้ยอันเว้าเพิ่นว่าถูก
<laughs>
เป็นไร
ลอตเตอรี่น่ะหลวงพ่อเลาก็ท้วงอยู่ดอก
เออ
แล้วว่า อันเนี้ยโอกาสจะถูกรางวัลที่หนึ่งมีอยู่เด้อว่าซั่น
เออ ยามใดเพิ่นบอกเนาะอะไร
ก็เลยว่าอันงวดสิมานี่บ่ครับหลวงพ่อ
เออ
เพิ่นว่าชาติหน้าว่าซั่น
<laughs>
<laughs>
ตายก่อนตอนนี้
โอ้ย
<chuckles>
ต้องได้ตายหนี้จากชาตินี้ก่อน
เออ เออ <chuckles> เอาอย่าฟ้าวเถอะซั้นน่ะเออใส่
มันถือบ่ถือก็ซ่างมันเถอะเพิ่นให้มาทางด้านเสียงเฮาก็ใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ไปเฮ็ด่แนวอื่นบ่รุ่ง
เออ จ้ะ แม น แม่น
เคยเห็นศิลปินถูกหวยรวยเบอร์เทื่อบ่มันบ่มี
ค่ะ
เอากับพ่อ
เทวดาเพิ่นให้มาเสียง
เออ
กะสิบ่ให้เขาได้ซาแน่ว่าจักรจันทร์ดาวไพรถูกรางวัลที่หนึ่ง
บ่บ่บ่
เออ
โอ้ยมันบ่มีดอกเพิ่นให้ อิหยังล่ะเพิ่นว่าพรหมเพิ่นลิขิตมาให้แล้ว
อย่าไป
โอ้ย
ว่าให้เฮามาใช้เสียง
เออ เออ
แม่นบ่หลายคนหมื่นคนพันแสนคนอยากเป็นเหมือนเราเขาไม่ได้เป็น
แม่นแม่นค่ะ
แต่ว่าพอเฮามาเป็นแล้วนั่นคือเขาให้เฮามาแล้ว
อืม
หวังว่าสิไปถูกหวยรวยลอตเตอรี่
จ้ะ
ยาก
เศร้าก่อนสัน
ยาก ฮะ
เศร้าก่อนสันเมื่อ
<laughs>
เอ้า
บ้าน
ถูกอยู่ดอกอัน5 บาท10 บาทถูกอยู่
เออ
ถ้าซื้อกับบ่ซื้อแล้วเขาจะเกลืออยู่
แต่ท่านสิฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเศร้ามีผู้หนึ่งเด้อ
เออ อา
ข่อยซื้อซุงวดแหม่
เจี๊ยบกนกพรจันเพ็ญ
อา
เราป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยน่ะ
อันนั้นคือ
อืมแม่น
อันนั้นคือเพิ่นป่วยเป็นมะเร็งแล้วบัดนี้คือหมายถึงว่าเพิ่นเท่ากับเฮา
แม่น
เพิ่นได้เสียเคราะห์ไปแล้วแม่นบ่ล่ะคำว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากถึงชีวิตนะ
อืมจ้ะเบิดเคราะห์แล้ว อืม
แต่ว่าเพิ่นรอดมาได้ถือว่าเพิ่นรับโชคได้บัดนี้
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจนำเพิ่นนำเด้
อืม
เห็นผู้เดียวนี่ล่ะนักร้อง ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอาเฮา
นอกนั้นบ่มีทาง
บ่เฮาก็ต้องมีล่ะขนาดเพิ่นก็มีคือกันนะผู้หนึ่งแล้วนะ
เอามันมีผู้หนึ่งแล้วมันจะมีผู้สองอยู่ดอก
เออมันต้องมีผู้สองผู้ใดสิเป็นผู้สอง
โอ้ย บ่เป็นเด้อมะเร็งน่ะ ถือไก่ถือซื่อๆจะให้เป็นโรคนั่นโรค
โอ้ยบ่ล่ะ
ถ้าเป็นอยู่นี่ก็บ่แห้งล่ะ
เออ
บ่แลกมันเด้คันสิว่า
ไอ้เจี๊ยบกนกพรเนาะที่เพิ่นสิงามสำเล่าเนาะ
อืม
เจี๊ยบกนกพรเราตาหักกันได้ตะกี้
แม่นเลาเป็นตารัก
เป็นนักร้องรุ่นแรกๆอาสยามเนาะ
เออ
ร้องหมอลำรุ่นแรกๆอาสยามงามแบบคัก ทุกมื้อถึงเจ็บป่วยก็ยังสวยอยู่นะ
ยังสวยอยู่ยังสวย
เจี๊ยบ ความงามแล้วน่ะ
อืม
โอ้ยเราให้ว่าซ่านเห็นน่ะดีใจนำเรา
จ้า
แต่ว่าไทเฮานี่ก็ เอาจั่งซี้ล่ะต่อไป
แม่นอ้ายนี่เด้
เล่นหมอลำตั้งแต่เป็นนางเอกพระเอกจนกระทั่งอนาคตก็จะได้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพญาไปพุ่นล่ะ
แม่นนี่เด้เฮ็ดงานอยู่อันข้าราชการดีๆก็ยังมาเป็นหมอลำนำหมู่นี่เด้
เอาเพิ่นเป็นอิหยังตะกี้
ฮะ
ที่เป็นผู้ซอยพยาบาล
เป็น
บ่
เฮ็ดอยู่ดีๆก็อยากมาเป็นหมอลำยังว่า
ช่วยพยาบาล
เอ้าอ้ายอยู่นำกันนี่ล่ะอ้ายหาใส่หาเสียงเฮานี่ล่ะ
เนาะ
โอ้ยรออีเด้อพี่น้อง
ศิลปิน
จังไดก็ฝากเบิ่งแยงอันอ้ายเราในเด้อนะคะหวนกลับคืนวงการแล้วนะคะสามารถติดต่องานกันได้เลยค่ะพี่น้อง
จ้าฝากนำแหน่ จ้า ก็สิมีอันพี่น้องแฟนเพลงตัวจะได้อุ้มได้ชูเอา
แม่นจ้ะ
คันบ่มีแฟนเพลงอุ้มชูมันจะได้เกิดได้เป็นศิลปินก็ได้
แม่นจ้ะ
มีพรสวรรค์ก็ต้องมีพรแสวง
แม่น
ต้องขนขวายต้องใฝ่หาเด้มันจังจะได้คือกัน
อืม
มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็บ่ได้
อืม
แสวงอย่างเดียวคันบ่มีพรสวรรค์ก็บ่ได้
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นสองสิ่งไปด้วยกัน
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือพี่น้องแฟนเพลง
จ้า
จ้าคอยอุ้มชูคอยสนับสนุนสุผู้สุคนที่เป็นศิลปินนี่แหละ
ค่ะ
เต้นกินล่ำกินนี่แหละเพิ่นสั่งมาแล้ว
จ้ะ
นี่ละ
เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
งางวดนี่อีกละนี่ก็
<laughs>